กราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องใครเช่นเคยผมวีช่องไฮเดซีนะครับวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับการทำคลิป แน่นอนว่าหลังจากที่เจ้า ZX ยี่สิบห้า อาร์ เนาะเปิดตัวมาอย่างเช่นเคย มันออกเปิดตัวมานานแหละผมเพิ่งจะนึกได้ว่าเราควรจะต้องเอามันเนี่ยมาเปรียบเทียบกับรถคลาสเดียวกัน ซี ซี เดียวกัน ราคาใกล้ๆกันนะนั่นก็คือ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ ที่เป็นรถสปอร์ตหรือว่า เป็นรถแบบว่าลงสนามแข่งได้เลยเออประมาณนั้นแหละมาดูกันว่าเจ้า ZX เนี่ยกับเจ้า ซี บี อาร์ สองคันนี้อะไรจะคุ้มกว่ากันในเรื่องราคาเครื่องยนต์ความแรงแล้วก็มีอะไรที่มันน่าซื้อมากกว่ากันนะครับโอเคเรามาเริ่มกันที่เจ้า ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ เนาะอันนี้เป็น ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ เนี่ยมันถูกนำมาจำหน่ายก่อนเจ้า ZX นะครับก็คือมันมาขายตอนปี สองพันสิบเก้า หรือ สองพันยี่สิบ นี่แหละด้วยราคาที่เปิดตัวออกมานับอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเตรียมกลมก็คือ สองแสนห้าหมื่น นะครับ เจ้า ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ นะบอกเลยว่าเป็นรถที่โอเคเรามาดูว่าเจ้า ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ เนี่ยสเปคเป็นไงบ้างแล้วมีอะไรบ้างนะครับ โดยเบื้องต้นมีขนาดกระบอกเครื่องยนต์อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเก้า ซีซี นะครับไม่ใช่ สองร้อยห้าสิบ แต่ก็ใกล้เคียงนะอันนี้ไม่ได้มีอะไรมากมาย ระบบวาล์วสี่วาล์วนะครับผมระบบการสตาร์ทก็เป็นไฟฟ้าแล้วก็เครื่องยนต์ต่างๆเนี่ยก็ สองร้อยห้าสิบ ซีซี สองสูบเรียงนะครับย้ำว่าสองสูบเรียงนะครับผมเป็นระบบหัวฉีดสตาร์ทด้วยมือระบบคลัตช์แบบเปียกซ้อนกันหลายแผ่นนะครับระบบส่งกำลังหรือว่าชุดเกียร์ก็คือหกระดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เกียร์ N นะครับ ระบบการเตือนหน้าเนี่ยของเจ้า ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ เนี่ย Double R นะเป็น Upside Down ก็คือจะปรับ preload เลยได้ก็แน่นอนว่ามันเป็นรถแบบ พูดไงเดีย แบบขายสเปคอะเออก็เลยมี Upside Down มาให้แล้วก็โช้คหลังนะครับส่วนระบบเบรกของเจ้า ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ Double R เนี่ยเป็นระบบดิสนะครับผมมีดิสเดี่ยวนะไม่ใช่ดิสคู่ก็คือดิสหน้าหลังแล้วก็เป็นระบบ เอ บี เอส ด้วยนะครับส่วนโหมดที่มีมาให้ของเจ้า ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ Double R เนี่ยจะมีโหมด R ธรรมดาโหมดโหมดแรงแล้วก็โหมดแรงมากผมจะพูดเป็นภาษาง่ายๆเนาะก็คือมีสามโหมดก็คือ Comfort Sport แล้วก็ Sport Plus นั่นเองซึ่ง Comfort นี่ก็จะตอนแรงมาแล้วก็ความแรงให้มันอยู่แบบระดับต่ำที่สุดนะครับส่วน Sport ก็คือเปิดเต็มที่ แต่ Sport Plus คือเปิดสุดเลยก็คือจะแรงมากนั่นเองผมเคยลองขับ Sport Plus แล้วแต่ว่าไม่ได้ขับไกลมากก็ค่อนข้างดึงนะเหมือนกับ Ninja สี่ร้อยนะประมาณนี้ มันเป็นสองสูบด้วยไงช่วงต้นเนี่ยจะขับสนุกนะครับส่วนขนาดยางยางหน้านะครับหนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบยางหลังหนึ่งร้อยสี่สิบทับเจ็ดสิบนะครับผมเติมน้ำมันก็เก้าหนึ่ง เก้าห้าประมาณนี้แต่เก้าหนึ่งก็ไม่นำให้เติมนะส่วนมากเขาเติมเก้าห้ากันมากกว่า ขนาดถังน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า ลิตรนะครับน้ำหนักทั้งหมดอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้ากิโลกรัมไม่แน่ใจว่าน้ำหนักเนี้ยรวมน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเชื้อเพลิงหรือยังนะครับแต่ก็หนึ่งร้อยสามสิบห้านี่ก็ถือว่าหนักในระดับหนึ่งนะแต่ก็ก็จะ control ง่ายนะผมเคยลองคล่อมแล้วก็หนักพอๆกับเจ้า Ninja สี่ร้อยส่วน ram air เนี่ยผมไปถามพี่เขามาที่เราไปรีวิวเนาะไอคลิป ที่เราเอา Ninja ไปรีวิวกับ ซี บี อาร์ เนี่ยก็คือเขาบอกว่ามี ram air มาให้อยู่ข้างๆนะครับก็จะ ช่วยในเรื่องของความเร็วรอบสูง เจ้า ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ เนี่ยความเร็วสูงสุดที่ทำได้นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดิมจากโรงงานนะ เพราะว่ามันถูกล็อกรอบจากโรงงานมา Honda จะล็อกรอบไว้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย รอบต่อนาทีมั้ง ซึ่งสามารถไปปลดรอบได้นะครับ ก็จะวิ่งไปแบบวิ่งได้มากกว่า หนึ่งร้อยแปด อะ ประมาณ หนึ่งร้อยเก้า หรือเกือบเกือบสองร้อย นะ ต้องปลดกล่อง นี่คือสเปคของเจ้า ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ Double R นะครับ โอเค อันดับต่อไปเรามา รีวิวหรือว่าบอกสเปคของเจ้า แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ กันบ้างดีกว่า แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ เป็นรถที่เปิดตัวใหม่ แล้วก็มีกระแสมาตั้งแต่เนิ่นนานแล้วว่ามันจะดีจริงไหม มันน่าซื้อไหม เพราะว่ามันถูกนำมาปรับโฉมใหม่ให้เป็น สี่ สูบเรียง ในอดีตเนี่ยมันเคยมี แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ มาละ และปัจจุบันตอนนี้ก็คือ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ ที่หน้าตาเหมือน Ninja สี่ร้อย อีกแล้วนะครับ เป็น สี่ สูบเรียง เรามาดูสเปคดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับกับเจ้า แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ โอเค ปริมาตรเครื่องยนต์อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเก้าจุดแปด ซีซี ระบบวาล์ว สี่ สูบต่อวาล์ว เป็นทั้งหมด สี่ สูบนะครับ ย้ำว่า สี่ สูบเยอะกว่า Ninja ละ เอ้ย เยอะกว่า ซี บี อาร์ ละ โอเค ต่อไปนะครับ ระบบส่งกำลัง หก สปีด เป็นเกียร์ หก สปีดเหมือนกันเลย ระบบจุดระเบิดเป็นอิเล็กทรอนิกส์ หัวฉีดนะครับ ระบบหัวฉีดไม่ใช่คาบูนะ สตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยก็คือสตาร์ทไฟฟ้า หรือว่าสตาร์ทด้วยมือนั่นเอง ซึ่งเป็นการสตาร์ทที่สวย แล้วก็เหมือนเฮดทัวร์ เออ แต่ว่าผมเดี๋ยวรูปให้ดูแล้วกัน ยางหน้านะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ ยางหลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบทับหกสิบ นะครับผม น้ำหนักรถเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กิโลกรัม หนักกว่า ซี บี อาร์ เมื่อกี้ เดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าหนักต่างกันเท่าไหร่นะครับ แต่มันหนักมาก <laughs> ก็ค่อนข้างหนักเลยแหละ ก็ถ้าผมเดานะ มันอาจจะหนักพอๆกับเจ้า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ ประมาณนั้นนะ อาจจะเบาเบากว่าหน่อย เพราะว่า ซี บี อาร์ เนี่ยมันจะใหญ่กว่านะครับ แต่เจ้า แซด เอ็กซ์ เนี่ยมันเป็นสี่สูบ เครื่องยนต์มันจะใหญ่นะครับ ก็มีลูกสูบเยอะ แล้วก็ใหญ่กว่าเดิม มันก็จะหนักนะ โอเค เบรกหน้าของเจ้า แซด เอ็กซ์ เนี่ยเป็นดิสเบรกเดี่ยวแบบกึ่งลอยตัว สามร้อยสิบ มิลลิเมตรนะครับ คาลิเปอร์เบรกแบบ Radial Mount สี่ pot นะครับ แล้วก็เป็นระบบ เอ บี เอส ซึ่งในไทยที่เอามาขายเนี่ยเป็นระบบ เอ บี เอส ทั้งคู่นะ ไอ้รุ่น standard ที่อินโดเนี่ยคือไม่นำมาขายนะ ในไทยมีแค่สีเขียวแล้วก็ดำนะครับ ดำแดง นี่คือสเปคคร่าวๆของเจ้า แซด เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็โช้คหลังเนี่ยเขาบอกว่ามีแก๊สด้วย แต่ผมมองไงก็ไม่รู้ว่ามีแก๊สจริงหรือเปล่านะ แล้วก็วางแบบเอียง ซึ่งเขานิยมใช้ในสนามแข่งนะครับ ระบบแบบนี้ โอเค นี่คือสเปคของเจ้า แซด เอ็กซ์ กับ ซี บี อาร์ ทีนี้เรามาดูกันว่าเจ้าสองรุ่นนี้มันมีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง ผมจะไล่ให้ดูทีละจุดนะ จะได้ประกอบการตัดสินใจเผื่อใครกำลังคิดว่าจะเอา ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ เนี่ย แต่ แซด เอ็กซ์ มันออกมาแล้ว เราจะซื้ออะไรดีกว่า จะเปลี่ยนใจหรือว่าจะรักเหมือนเดิมเจ้า ซี บี อาร์ นะครับ โอเค มาอยู่ที่ราคา ราคานี่เป็นจุดตัดสินอะไรได้ง่ายมาก บางคนเนี่ยสเปคไม่สนใจราคาถูกเอาไว้ก่อนนะครับ โอเค ราคาเจ้า ซี บี อาร์ สองห้าศูน ศูนย์ ณ ปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน หรือว่า สองแสนห้าหมื่น แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าณตอนนี้มันมีโปรโมชั่นครับ ส่วนลดถึง สามหมื่นห้าพัน บาท ก็คือมี gift voucher ให้มีของแถมให้ราคาประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะครับ ลดไปลดมาเนี่ยราคาลดอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท นี่คือของแถมที่เขาให้มานะ แล้วก็มีฟรีพรบกับประกัน หนึ่ง ปี แน่นอนว่า ซี บี อาร์ สองเก้าศูนย์ อาร์ ตอนนี้เนี่ยถ้าใครไปออกรับรองว่าคุ้มครับ เพราะว่ามัน ราคาถูกลงแล้วก็มีอะไรหลายอย่างแถมมาให้ ซึ่งผมมองเลยว่ามันจะเป็นอะไรที่คุ้มค่าสำหรับใครที่กำลังจะไปออกเจ้า ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ อาร์ ตอนนี้นะครับ แล้วก็ราคาของเจ้า แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ ราคาณปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ยังไม่มีการลดราคาอะไรๆทั้งสิ้นนะครับ ราคาต่างกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบๆ สองหมื่น สามหมื่น กว่าบาทนะ สามหมื่น กว่าบาทเลยนะ ต่างกับเจ้า ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ เกือบ สามหมื่น แต่ตอนนี้ ซี บี อาร์ มันมีโปรโมชั่นลดไปอีก สามหมื่นห้าพัน ก็คือตอนนี้ราคาต่างกันถึง หกหมื่น บาทนะครับ แต่เรื่องโปรโมชั่นของ ซี บี อาร์ ผมไม่แน่ใจนะ ผมไปดูคลิปมาเขาบอกว่ามีโปรโมชั่นมาให้ เดี๋ยวยังไงก็ลองไปหาข้อมูลกันอีกทีนึงนะครับ ส่วนสเปคต่างๆ ตอนนี้ราคาห่างกัน สามหมื่น มีโปรโมชั่น หกหมื่น นะครับ นี่คือราคาที่ต่างกัน เรามาดูสเปคว่ามีอะไรที่มันต่างกันบ้างนะครับ ความต่าง ซี ซี เท่ากันคือ สองร้อยสี่สิบเก้า ซี ซี เท่ากันละ วาล์วสี่เกียร์เหมือนกันนะครับ วาล์วสี่นะครับ ไม่ใช่วาล์วสี่เกียร์ วาล์วสี่เหมือนกัน เกียร์หกระดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แล้วก็เกียร์ เอ็น ระบบไฟฟ้า จุดระเบิดด้วยไฟฟ้า จุน้ำมันครับ ความจุน้ำมันหรือว่าถังน้ำมันเนี่ยต่างกันแค่ ศูนย์จุดห้า เพราะว่า แซด เอ็กซ์ เนี่ยมันจุ สิบห้า แต่ ซี บี อาร์ จุ สิบสี่จุดห้า ซึ่งต่างกัน ศูนย์จุดห้า นี่ไม่อยากให้คิดนะ มันต่างนิดเดียวจริงๆ หนักนะครับ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ หนัก หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กิโลกรัม ซี บี อาร์ หนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซึ่งความหนักเนี่ย น้ำหนักผมตีคร่าวๆนะ มันหนักต่างกันประมาณล้อประมาณ ห้าสิบ กิโล ห้าสิบ กิโลนี่ถือว่าเยอะนะครับ ถ้าคุณสงสัยก็ คือเยอะอะ ลอง ห้าสิบ กิโลนี่เยอะนะครับ ถ้าคุณลองคล่อม Ninja สี่ร้อย แล้วไปคล่อมเจ้า เอ่อ แซด เอ็กซ์ เนี่ยจะรู้เลยว่ามันหนักกว่าระดับหนึ่งเลยนะ ทรงตัวจะยากแต่ balance รถเนี่ยน่าจะโอเค ส่วนความสูงรถเนี่ย คนที่สูง หนึ่งร้อยหกสิบ ขึ้นไปนะครับ โอกาสขับง่ายมาก เพราะว่ามันไม่สูงมากจนเกินไปไง เออ ก็แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจคือ ram air ครับ ram air เจ้า แซด เอ็กซ์ กับ ซี บี อาร์ มีมาให้ทั้งคู่นะครับ โดย ram air ของเจ้า แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ เนี่ยถูกติดตั้งไว้ที่บริเวณกึ่งกลางหรือว่าหน้ากากมาเลยที่ผมเอารูปให้ดูตอนนี้ของตัวรถ โดยได้แรงแรงบันดาลใจมาจากเจ้า เอช ทู อาร์ นั่นเองนะครับ ซึ่งหน้าตามันก็เหมือน Ninja สี่ร้อย เหมือน เอช ทู ประมาณนี้ ram air ก็ ช่วยให้แบบว่าเวลาความเร็วสูงเนาะ อากาศจะได้เข้าไปที่เครื่องยนต์มากขึ้น แล้วก็รีดรอบมาได้เยอะมากๆนะครับ แล้วก็สิ่งที่เจ้า ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ไม่มีแต่ว่า แซด เอ็กซ์ มีนั่นก็คือระบบ Traction Control นั่นเอง Traction Control ของเจ้า ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ เนี่ยไม่มีมาให้นะครับ หรือมีผมก็ไม่แน่ใจแต่ผมหาข้อมูลแล้วมันไม่มีอ่ะ แล้วก็ Traction Control ของ Ninja เนี่ยก็คือมีเปิดปิดแค่นั้นแหละ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ปิดนะครับ แล้วก็ Quick Shifter ซึ่งมีมาให้ของเจ้า แซด เอ็กซ์ ในการอัพและก็ดาวนะครับ ขึ้นลงก็คือ Quick Shifter เนี่ยคือระบบที่คุณไม่ต้องกำคลัตช์ขณะเข้าเกียร์นั่นเอง ออกตัวยังคงใช้คลัตช์เหมือนเดิม จอดก็ใช้คลัตช์แต่ว่าเมื่อคุณขับรถแล้วก็รถวิ่งไปในเกียร์สองคุณสามารถไม่ต้องกำคลัตช์แล้วก็เตะเกียร์ได้เลย หรือคุณจะถอนเกียร์ก็ตบลงได้เลยโดยไม่ต้องกำคลัตช์นะครับ ซึ่งเจ้า ซี บี อาร์ ไม่มีมาให้ในเรื่องนี้ก็ แซด เอ็กซ์ ก็ได้เปรียบไป ส่วนโหมดนะครับ โหมดในการขับขี่ แซด เอ็กซ์ เนี่ยมีแค่โหมดเปิดแล้วก็ปิดหรือว่าโหมด Full แล้วก็โหมด Low นะครับ Power Mode ของเจ้า แซด เอ็กซ์ คือโหมด Full แล้วก็ Low ส่วน ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ เนี่ยมีโหมด Comfort Sport แล้วก็ Sport Plus ซึ่งโหมดมากกว่า หนึ่ง ตัวก็คือจะมี Comfort ซึ่งมันจะรีดลงไปเยอะมาก แล้วก็ Sport แล้วก็ Sport Plus ประมาณนี้ มีโหมดให้เล่นแต่ว่าไม่มี Traction Control มาให้ ไม่มี Quick Shifter ซึ่งเจ้า แซด เอ็กซ์ มีนะครับ ราคาเลยแพงกว่าประมาณนี้นั่นเอง และนี่ก็เป็นสเปคคร่าวๆที่ผมเอามาให้ดูนะ อาจจะมีตกหล่นนิดหน่อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือยางหลังนะครับ ยางหลังของเจ้า แซด เอ็กซ์ เนี่ยจะใหญ่กว่า หนึ่ง เบอร์ ซึ่งยางหลังมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ยางหลังนี้ก็พอๆกับ Ninja สี่ร้อย เลยก็ว่าได้ ส่วนความคุ้มค่าถ้าส่วนตัวผมนะ ก็คือที่มันแตกต่างกันหลักๆเลยก็คือจำนวนลูกสูบนั่นเองนะครับ ลูกสูบเนี่ยของ ซี บี อาร์ คือ สอง สูบ ส่วน แซด เอ็กซ์ คือ สี่ สูบใช่ไหมครับ คุณอาจจะสงสัยว่า สี่ สูบเนี่ยมันดีกว่าแน่นอน เพราะว่าในความเป็นจริงคนไทยเนี่ยจะชอบ สี่ สูบมากเลยนะครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่ผมก็ชอบนะ ด้วยเรื่องของเสียงแล้วก็อะไรต่างๆนะ แต่ว่าในความจำเป็นก็คือ สี่ สูบแน่นอนว่ามันได้รอบปลายครับ ส่วน สอง สูบเนี่ยได้รอบต้น ถ้าเอามาแข่งจริงเนี่ย ซี บี อาร์ จะนำไปในช่วงหนึ่ง แต่ว่าเดิมๆโรงงานนะครับ แซด เอ็กซ์ ก็ถูกล็อกกล่องมาเหมือนกัน รอบของมันเนี่ยตันอยู่ที่ อ่า ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่ แต่ว่าความเร็วเนี่ยตันอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เท่ากับ ซี บี อาร์ เลยนะครับ ตันพอๆกัน รอบสูงสุดของเจ้า แซด เอ็กซ์ เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นจริงที่ผมดูข้อมูลมาเนี่ยว่ามันถูกล็อกรอบ เพราะว่ามันผลิตในไทยแล้วก็ไปขายญี่ปุ่นสเปคเดียวกันเนี่ย น่าจะถูกต่อแรงม้าแล้วก็ถูก ในการเรื่องของล็อกรอบไว้นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เท่ากัน ซึ่งถ้าไปปลดมาผมก็ไม่แน่ใจว่าใครจะแรงกว่ากัน ก็รอให้เป็นในเรื่องอนาคตที่เขาเอามาแข่งกันให้ดูนะ เพราะว่าพูดปากเปล่ามันไม่ได้ไง มันต้องเห็นความจริงกันก่อน และนี่คือความแรงแล้วก็สเปคแล้วก็ราคานะครับ สรุปอีกทีนึง ราคาของเจ้า ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ลดราคาไปตอนนี้อยู่ที่ สองแสนหนึ่ง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ก็คือลดราคาไปเยอะแล้วมีฟรีประกันแล้วก็พรบด้วยนะครับ ส่วน แซด เอ็กซ์ ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน เตรียมกลมคือ สองแสนเจ็ดหมื่น มีแถมประกันหนึ่งปี แต่ไม่แถมพรบ ก็คือพรบก็ไปติดตั้งเองนะครับ ราคาประมาณ แปดร้อย แปดร้อย บาทนะครับ พรบหนึ่งปี ส่วนเจ้า Z ซี บี อาร์ เนี่ยมันแถมพรบให้ก็คือคุ้มกว่า แปดร้อย บาท ซึ่งพรบต้องต่อทุกปีนะครับ ก็คือเพราะว่ารถมันมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี เนี่ยก็คือต้องต่อเป็น อ่า แปดร้อยกว่าบาทรวมๆแล้วผมไปต่อมาประมาณนี้ และนี่คือสเปคคร่าวๆของเจ้า ซี บี อาร์ แล้วก็ แซด เอ็กซ์ นะครับ เพื่อนๆว่ายังไงกับข้อมูลนี้ เพื่อนๆชอบรุ่นไหนมากกว่ากันนะ ลองคอมเมนต์ใต้คลิปดู ส่วนตัวผมนะ ผมยังคงชอบ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเรื่องสเปคออปชั่นแล้วเนี่ย ผมว่า แซด เอ็กซ์ ก็น่าเล่น เพราะว่ามัน สี่ สูบ คนไทยชอบ สี่ สูบอยู่แล้ว แล้วก็มี Quick Shifter มาให้ มี Traction Control มาให้ มีโหมดมาเหมือนกัน ขับเนี่ยบอกเลยว่า Quick Shift เนี่ยเป็นอะไรสนุกนะ ในการเตะนู่นนี่นั่น เข้าเกียร์แรงต่าง แต่ว่า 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 ความคุ้มค่านะครับ ในเรื่องการเช็คระยะแรงต่างเนี่ย เจ้า แซด เอ็กซ์ จะเช็คระยะ ถ้าเป็นในรอบ หมื่นสองพัน หรือแรงต่างเนี่ยจะแพงกว่า เพราะว่าเปลี่ยนหัวเทียนก็มันมากกว่า สอง ตัว แล้วก็ในเรื่องของการกินน้ำมันครับ แซด เอ็กซ์ น่าจะกินกว่า เพราะว่ามันเป็นสี่สูบ มันต้องใช้แรงที่เยอะขึ้นในการขับเคลื่อนเครื่องยนต์ เพราะว่าจำนวนลูกสูบมันเยอะไง มันก็อาจจะกินน้ำมันมากกว่านะครับ ซี บี อาร์ อาจจะประหยัดกว่าเท่าตัวเลยก็ว่าได้ และนี่คือความคุ้มค่า ถ้าคุณชอบ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ อยู่แล้ว ณ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ด้วย ผมแนะนำว่าเอา ซี บี อาร์ ก็ดีนะครับ ราคาถูกลงเกือบๆเยอะเลย ลดไป สามหมื่นห้าพัน นี่พอกับ Ninja สี่ร้อยเลยนะ ถึงจะได้ ซี ซี น้อยกว่า แต่มีโหมดให้เล่น และเรื่องรูปทรงนะครับ ย้ำอีกทีว่าใครที่ชอบรถทรงแนวไหนก็ให้เลือกรถรุ่นนั้นมากกว่านะครับ อย่าแบบว่า เอ้ย รถรุ่นนี้ดีกว่า หรือว่าคนในกลุ่มหรือเพื่อนๆแนะนำอย่างเงี้ย เอาที่เราชอบดีกว่านะครับ หรือว่าเออเพื่อนแนะนำแล้วเราก็ชอบเหมือนกันก็ดี แต่ถ้าคุณแบบว่าไม่ชอบแล้วมีเพื่อนยุยงแล้วคุณไปออกมาอย่างเงี้ย อาจจะเอ้ย ผมเพื่อนขับ แซด เอ็กซ์ อยู่ มึงจะเอา ซี บี อาร์ ทำไมวะ เอา แซด เอ็กซ์ เหมือนกูสิ ออกมาเหมือนกัน แล้วทีนี้มันแบบว่าไม่ชอบเงี้ย จะไปเทิร์นหรือว่าไปขายคืนมันไม่คุ้มนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆเนาะ ใครชอบอะไรก็เลือกสิ่งที่เราชอบที่สุดนะ เพราะรถของเราเราผ่อนเอง เราซื้อมาเราใช้งาน คนอื่นไม่ได้มาช่วยผ่อนนะครับ แนะนำอีกทีเนาะ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อาจจะยาวสักนิดนึงเนาะ ใครที่ชอบใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ และแค่กดไลค์ก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปผมมากแล้วเนาะ ส่วนก่อนจากไปวันนี้ก็ถามเพื่อนครั้งว่าเพื่อนๆชอบ ซี บี อาร์ หรือว่า แซด เอ็กซ์ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ มากกว่ากัน ด้วยเหตุผลอะไรก็ลองเมนต์ด้วยใต้คลิปนะว่าชอบเพราะอะไร ส่วนใครที่มีโปรแกรมจะออกก็ ถ้าใกล้ได้แล้วก็ยินดีด้วย ส่วนใครที่กำลังมองหรือว่าเป็นความฝันก็ค่อยๆพยายามทำไปนะ อย่ารีบแล้วก็อย่าหักโหมเกินไป เพราะว่ามีรถมันไม่ใช่ว่าคุณจะดูรวยนะ มันอาจจะ <laughs> บางคนขับเวฟอาจจะดูรวยกว่า เพราะว่าเขามีเงินเก็บเยอะ มีรถเนี่ยบอกเลยว่ามันก็ลดตามชื่อนะครับ เหมือนผมตอนนี้คือต้องเก็บเงินไว้ผ่อนแล้วก็ใช้งานนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อน วันนี้ใครชอบใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่พีหน้าๆนะครับผม